สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมา เอส พี Center Car ของเบ้งนะฮะวันนี้เราอยู่ที่ เอส พี Center Car ของเบ้งสาขา สอง นะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบสี่ ท้ายซอยเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตนะฮะรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะฮะหรือว่าเรียกแบบ นะครับ เล่นๆก็จะเป็นเจ้าตัวคุกกี้นั่นเองนะครับ Fortuner นะครับ สองจุดสี่ V Legender นะครับเป็นตัว Black Top Auto ขับ สอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะฮะคันนี้ก็ เป็นตัว Legender นะครับตัวท็อปสุดนะของรุ่นขับ สอง ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ป้ายแดงเนี่ยก็อยู่ประมาณ ล้าน ล้านห้าล้านหกนะ ตอนนี้นะครับผมเปิดขายเพียงหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ เครดิตดีนะฮะ ออกรถนะครับ ศูนย์บาทได้เลยนะครับ ฟรีดาวน์ได้เลย ใครที่มีรายได้ สี่หมื่น ขึ้นไปนะฮะคันนี้ผมบอกได้เลยว่านะครับ ใช้เงินออกรถนะครับ ศูนย์บาทได้เลยนะครับ แล้วก็เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับ นะสำหรับลูกค้าที่กังวลนะครับมาออกกับเรานะฮะจะได้ใช้รถจริงหรือเปล่านะครับ เราการันตีเลยนะครับ ถ้าลูกค้าไม่มีติดแบ็คลิสต์ไม่มีล่าช้านะครับ รายได้นะฮะ cover กับค่างวดนะฮะสามารถรับรถ ไปได้เลยนะครับกับ เอส พี Center Car ของเบ้งนะครับ จัดไฟแนนซ์นะครับ เพียงบัตรประชาชนใบเดียวนะฮะสามารถรอรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับนะก็สนใจยังไงก็ติดต่อมาได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้ หรือว่าเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้นะฮะเราเปิดทุกวันเวลา เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ นะก่อนที่จะไปชมในส่วนของตัวคลิปนี้นะฮะรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของ เอส พี Car หนึ่งแปดหก ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูเลยตามมาครับผม อ่ะนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะอย่างที่บอกต้นคลิปนะครับว่าเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเองนะฮะตัวช่วงล่างจะเป็นระบบช่วงล่าง Toyota System ตัวใหม่แล้วนะครับนะคันนี้มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับไฟโปรเจคเตอร์สองดวงแบบนี้มี Daytime Running Light นะครับกระจังหน้าจะได้เป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ในส่วนของตัวนะครับ กล้องนะครับสามร้อยหกสิบองศาก็ติดมาให้นะครับ นี่เลยนะครับ กล้องด้านหน้าแบบนี้นะฮะถ้าเป็น สองจุดแปด นะฮะก็จะมี Adaptive Cruise Control มาให้นะครับตัวนี้ยังไม่มี Adaptive นะครับ นะตัวรถสวยๆนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำบอดี้โครงสร้างเดิมๆแน่นอนนะครับ อ่ารถจะได้เป็นสีขาวมุกหลังคาดำนะครับ นะยาง Bridgestone นะครับยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบ สิบสาม นะครับล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ดิสเบรก สี่ล้อนะครับผมนี่เลย นะครับบันไดข้ามแบบนี้กระจกพับปรับไฟฟ้ากุญแจจะได้เป็นนะครับ Smart Entry นะครับแบบนี้เลย อ่านะครับนะกระจกพับปรับไฟฟ้าสีดำมี นะครับกล้องมาให้นะครับในส่วนของตัว นะครับสีตัวรถนะครับเดิมๆนะครับเบ้าเปิดก็จะได้เป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับ อ่านะครับผม กระจกนะฮะลายน้ำโตโยต้าหมดเลยนะครับอ่ะมาดูในส่วนตัวภายในนะฮะซีเลอร์เม็ดอาร์ตนะครับเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับแผงประตูจะได้เป็นสีดำแดงนะครับมี ambient light มาให้นะครับ มาเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแบบนี้นะครับ นะสวยๆน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับนะครับ นี่เลยนะครับตรงกลางนี้จะเป็นลายไม้นะครับแล้วก็ ในส่วนของตัว นะครับเกียร์หก speed นะฮะออโต้หก speed แบบขั้นบันไดมี Eco Mode Power Mode มี Wireless Charger Air Auto จอ เก้า นิ้วนะครับ Apple CarPlay Android Auto มาให้นะครับ นี่เลยนะฮะเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะฮะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับรถสวยๆแบบนี้นะฮะนานๆจะเข้ามานะครับแล้วก็รุ่นเป็นรุ่นที่แบบ นะค่อนข้างหายากแล้วนะครับสำหรับมือสอง นี่นะฮะ นะเลขไมล์แปดหมื่นกว่าโลนะครับ ตัวรถได้แบบเป็นแบบภายในดำแบบนี้เลย อ่ะ ไฟเลี้ยวไฟท้ายนะฮะจะเป็น แอล อี ดี นะ Light Guiding นะฮะเป็นรถจาก K Motor นั่นเองนะฮะนะครับ นี่นะฮะยางลุงอะไรอยู่ครบเลย นะครับประตูท้ายไฟฟ้านะครับ แบบนี้เลย อ่านะครับ ตัวเม็ดอาร์ตะคุงตะเข็บน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับนะฮะลูกค้า เบาะแถวที่สามก็อันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ Toyota อยู่แล้วนะครับ นี่เลยนะครับผม นะก็เข้ามาดูสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะ นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย <coughs> นี่นะครับ สวยๆนะครับเบาะก็ถือว่านะครับ เดิมๆนะครับไม่มีแบบปีกวงปีกเบาะไม่มีล้มนะครับ สวยๆเลยนะครับกระจกไฟฟ้าออโต้สีบาน เลขไมล์แปดหมื่นเก้าพันนะครับ push start พวงมาลัย multi นะครับมี cruise control มาให้นะครับ สวยงามสวยงามนะฮะนะอย่าลืมเลยนะฮะดูคลิปนี้แล้วนะครับสนใจคันนี้นะครับกริ้งกลางมาได้เลยตามเบอร์ด้านล่างนะครับร้านเปิดทุกวันนะฮะนี่นะฮะร้านเรานะก็มีรถในสต็อกนะมีเกือบเกือบสามร้อยคัน นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะลูกค้าสนใจก็ติดต่อหาผมได้เลยนะครับฝากด้วยนะคันนี้ เป็นยังไงกันบ้างนะฮะลูกค้านะครับ ผมได้รีวิวกับเจ้าตัว All New FORTUNER LEGENDER คันนี้นะครับ น่าสนใจมากนะครับ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะคันนี้นะครับ ที่ผมได้รีวิวอาจจะมีรอยเปิดเปื้อนหน่อยนะฮะเนื่องจากรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เรายังไม่ได้ล้างไม่ได้ขัดสีไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็รีบมาทำรีวิวให้คุณลูกค้านะครับ ดูก่อนนะฮะอัปเดตว่ารถเข้ามาใหม่ รุ่นนี้มีเข้ามาแล้วนะครับสำหรับใครที่แบบ เลื่อนมาเจอคลิปนี้นะฮะจะได้ไม่พลาดนะฮะนะครับผมคันนี้อย่างที่บอกนะฮะค่าตัวเพียงหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ ถามว่าลูกค้ามีรายได้เท่าไหร่ต้อง จะออกรุ่นนี้ได้นะครับ นะขอลูกค้าที่มีรายได้นะครับ สามหมื่นห้าถึงสี่หมื่น ขึ้นไปนะฮะสามารถออกคนเดียวได้เลยนะครับผ่อนฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเนี่ยผ่อนอยู่ประมาณ สองหมื่น นิดๆนะครับสนใจยังไงติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศด้วยนะครับเรามีบริการ รับประกันหลังการขายบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับนะบอกได้เลยว่าถ้าคุณลูกค้าอยากจะออกรถนะฮะชอบรถคันนี้แล้วออกรถกับ เอส พี นะครับขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่มีล่าช้านะฮะยังไงลูกค้าได้รถไปใช้แน่นอนนะครับบริการหลังการขายของเรานะครับนะเราเปิดมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะฮะถ้ามันไม่ดีจริงนะฮะเราอยู่ไม่ถึงทุกวันนี้แน่นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ แปดหมื่น กิโลนะครับมีคันเดียวด้วยนะนะครับสนใจติดต่อมาด่วนเลยนะครับก่อนจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของ เอส พี Car หนึ่งแปดหก ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมมา เอส พี Center Car ของเบ้งนะฮะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับมาชมคลิปใหม่คลิปหน้าว่าผมจะมารีวิวรถรุ่นไหนต่อสวัสดีสวัสดีครับ